สวัสดีค่ะเช้าวันที่1 6เดือน1 2 2 5อ7นะคะอ่าตอนนี้เรากําลังเก็บผักนะคะออเดอร์ผักที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะอ่าจะไปส่งเช้านี้เลยจ้า,าเพื่อนๆที่ต้องการสั่งผักเข้ามานะคะอ่าติดต่อมาได้เลยจ้าติดต่อเราโดยตรงได้เลยนะคะอ่าหรือว่าเพื่อนคนที่สะดวกนะคะามาซื้อถึงที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าท่านที่ไม่สะดวกมาเองนะคะสั่งมาสั่งเข้ามาเราจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยจ้ายูกานอาจะชอบมาเน,นา,า,าอะอีน้องเออเขา,าป่าว่เออีเล็กใดีเนาะอาะชวนใหสั่งเลยก็อาจจะส่งในอ่างเนาะน่เช่ก็รู้เว้ยเนาะเชื่อหน้าจังอ่ะรู้เว้ซุ่มเบาหนี่งชั่วป่านเนี่ยออนเดียดอีเนา อาสวกมองยเล่าจาก็เอออะไรัเมด้ล้อก็เจอเฟซบุ๊กของยูดาลมาล้อยูทูบของนี่ย uh, ูดาทำมาเดล้ออางเปติดตอล้นะแมล้อน่ะงาเจ้าดอกเปจเดนนะากัอางคันนยูลานยังมล้อนอายี่คันอนนมาลานยัเดือนน่ะมาตังเดือหนล้อกาอมาพยา่ายส่งส่งูไปล้ออากันเดินจเดือนน้ะอางาบีเนี่มาล้องาส่งนี่มาล้อีกค uh, ันกลอหนึมายี่คงกอส่งกนี่มาเดล้อ เขก่งานเนียเอาลคาาเนาะมาเนียเขารดูเรื่องอะไรยันยมีชเนาะมาก็เดหัวเดีวเามาเดี๋ยงานเนี้ยอาคาเทาเนี้ยอจู่แม่คาเาเดี๋ยลไม่ใช่มาดูอ่างทาเดี๋ยเก็เดือกงฟงก็เดือไปน้ยอจู่แม่คาเาอสิจู่เลกเขาอย่าอลอะีมาอจูเแล้วมอบอย์หมูเดี๋ยแเนี่ยยมูย่มูงานแล้วอบอกเนี่ยออนยาก็เดืนียเขา งานในค่ะงามมนค่ะหมอพายงานแล้วนะคยาังไมนดีแล้วส,สวยเลยนี่ผักของเรานะคะผักนี่คือผักที่เราปลูกเองนะคะผักสลัดนะคะอ่าเราปลูกแบบอ่าไฮโดรโ,โปนิกนะคะนี่อันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามานะคะออเดอร์ผักที่จะไปส่งลูกค้านะคะนี่คือเรากำลังจะไปส่งลูกค้าจ้านี่ส,สวยเลย นี่สวยมากพอปลาลที่ก็เาคางาแล้ที่ก็เนามาอดีม่เนาะอะก็บอเทฤดลงอ่ะแล้วเขบอเทบาดโดนเนี่ยังอเอเทอะ มัเงนะอายุมาหลามิเนแล่บอที่บอกเทจีเนีมาใหญ่ยังองอยูยาเนาะเราจะเลือกเอาที่พุ่มใหญ่นะคะนี่เลือกเอาต้นใหญ่ใขายไปก่อนนะคะเเอิดอดอบดเผอเนาบอ้อบดเพไกรดดถึงอะไรหุมมาลนาขอปาขังออหุมมาเธอเออจรกโดดอนาะอ๋อหยบกรถ้ากเนี่ยขังเนี่ยะขลช่นาอะกยงไ ทีบอหืองาโลเฮ้ยมาหือล้ยงาสิเดี๋ยวตัวนี้ข้าหือล่าเดอบารดยแน่ลยกข้าข้แล้วปยาน่เ้ยกรยาเดือจีหือล่างอาโลมึงกน่าที่บอที่บอหือแถจีไม่เนมัือโดละช่วงอาโลชานีเเราจะไปส่งให้ลูกค้านะจ้ะรับออเดอร์ได้เลยจ้าออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะกำลังจะไปส่งให้ลูกค้าจ้า Oh.